ต้นไม้บางต้นที่เรารักมาก มักจะมาจากเราไป ยิ่งต้นไหนที่เราดูแลใส่ใจเยอะๆเนี่ย เฮ้ยคลิปนี้มันดูเศร้าๆยังไงก็ไม่รู้ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปเนี้ยผมอยากจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูเรื่องหนึ่งนะครับ เหมือนอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้นะครับ ต้นไม้ที่เรารักเนี่ยโอ้โห ชอบมักจะเน่าจะมาจากเราไปนะครับ เพียงแต่ว่าคลิปเนี้ย ผมมาให้กำลังใจและอยากเอามาพูดคุยกับเพื่อนๆนะ ที่ว่าเออไอ้ต้นไม้บางต้นเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมันก็สู้เหมือนกันนะ แล้วซึ่งวันเนี้ยหัวข้อที่ผมจะทำก็คือชวนชมเน่าเองหายเองนักเลงพอ <laughs> อาจจะเป็นศัพท์วัยรุ่นหน่อยนะครับ เพื่อให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยนะครับ แต่ก็จริงนะครับเพื่อนๆ ต้นไม้บางต้นเนี่ยที่เราคิดว่าเขาเน่าเนี่ยเขาก็กลับมาฟื้นกลับมาได้นะครับ เนี่ยอย่างไอ้ต้นเนี้ยมันคือสุดๆของผมแล้วครับเนี่ยเห็นไหม แล้วแต่สุดท้ายผมก็ไม่โยนมันทิ้งนะครับ ผมก็วางไว้ ผมก็แขวนมันไว้ เนี่ยแล้วดูสุดท้ายเนี่ย โอ้ความเน่าของเขานี่แม่งพูดถึงครับ เพื่อนๆดูเลย เนี่ย เดี๋ยวไอ้ต้นเนี้ยเดี๋ยวผมจะมีรูปภาพสมัยเก่าๆตอนที่เขาสวยๆด้วยนะครับ ไอ้ต้นเนี้ยจริงๆครับ ผมเอาไปให้ญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่งครับเขาเอาไปเลี้ยง จะเชื่อเชื่อไหมฮะ ตอนไปนี่อย่างสวยเลยครับ แต่ตอนกลับมาเนี่ยโอ้โหคือแบบอย่างที่ผมบอกครับ จริงๆมันต้องโยนทิ้งไปแล้วครับ แต่ผมไม่ได้โยนทิ้งนะ ผมก็แค่เก็บไว้ครับ ผมก็แค่วางไว้แล้วผมก็แขวนไว้ เนี่ยแล้วสุดท้ายเห็นไหมฮะ สิ่งที่เพื่อนๆเห็นมันคืออะไรครับ แผลมันแห้งเนี่ยครับ เนี่ย เห็นไหม จริงๆไงยังไงมันต้องเน่าลามขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ อย่างพวกกิ่งอะไรพวกนี้มันก็เน่าไปหมดเลย เนี่ย แล้วซึ่งไอ้ต้นเนี้ย มันเหมาะกับชื่อเรื่องคลิปวันนี้มากเลยครับ ชวนชมเน่าเองหายเองนักเลงพอเนี่ยครับ เนี่ยสุดท้ายมันก็แห้งครับเนี่ย ผมว่าวันหนึ่งเนี่ยต้นนี้เดี๋ยวผมจะฟื้นมันกลับมาด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้ววันเนี้ยผมมีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเพียบเลยครับ ที่เกี่ยวกับชวนชมมันเน่าแล้วมันก็หายเองนะครับ แล้ววันหนึ่งมันก็จะกลับมานะครับ ซึ่งไอ้ชุดไอ้พวกนี้ผมบอกเลยครับ ที่ผมมาทำคลิปวันเนี้ย ผมตั้งใจว่าเดี๋ยวผมจะเอาเขากลับมาลื้อมาฟื้นนะครับทำใหม่นั่นเองนะครับ ไม้บางต้นถ้ามันเน่าไม่มากนะครับ อย่างเช่นต้นเนี้ยเห็นไหมอันเนี้ย รากมันเน่าครับ เห็นไหม เพียงแต่ว่าส่วนอื่นของเขาก็ยังสวยเลย เนี่ยอย่างไอ้ต้นเนี้ยครับ ผมบอกเลยเดี๋ยวผมจะเอาเขากลับมา modify ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะแต่งกิ่งเลย เดี๋ยวตอนจบตอนท้ายคลิปเนี่ยผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะ ว่าผมแต่งอะไรไปยังไงบ้างนะครับ เห็นไหมเนี่ย อย่างเช่นต้นเนี้ยไอ้อย่างเงี้ยถือว่ามันเน่าไม่เยอะครับ เห็นไหมแล้วมันก็กลับมา แล้วเพื่อนๆดูฮะ เพื่อนๆเห็นจุดอะไรตรงนี้ไหมครับเนี่ย นี่เห็นไหมรากใหม่เขากำลังจะแตกออกมา เป็นไงครับเนี่ย นี่แหละครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของชวนชมนะเนี่ย พอมันเน่าวันหนึ่งมันก็รักษาตัวมันเอง มันก็จะกลับมาฟื้นขึ้นมาเองครับเนี่ย เนี่ย มันก็เหมือนเป็นความดิ้นรนของมันนะครับ เพื่อมันจะอยู่รอดเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมโอ้ผมเห็นอย่างเงี้ย ผมยิ่งมีกำลังใจครับผมก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวไอ้ต้นเนี้ยเดี๋ยวผมจะฟื้นมันกลับมานะครับ หลังจากที่มันเน่า เพียงแต่ว่ามันเน่าไม่ค่อยเยอะครับต้นเนี้ย นี่ครับ ไอ้ต้นนี้อีกต้นหนึ่งครับ ต้นเนี้ยจริง ๆ แล้วครับ ไอ้ต้นนี้อันนี้ผมผมพูดความจริงนะ ผมไม่ได้ทำอะไรเขาเลยครับ มันเน่า จริง ๆ มันเน่าเยอะมากนะครับ เนี่ย มันเน่าเข้าไปแบบ เนี่ย แล้ววันหนึ่งเนี่ย แต่ต้นนี้ผมผมพูดตรงๆครับ ผมแขวนมันมานานมากแล้วนะ ผมแขวนมันไว้เฉยๆปั๊บเนี่ย เนี่ย แล้วแผลมันก็แห้งนะครับ เนี่ย เนี่ยแล้วดูดิ มันก็กลับมารักษาตัวมันเองเนี่ย จริง ๆ มันเข้าไปลึกมากนะครับ ตรงเนี้ย เพียงแต่ว่ามันรักษาตัวมันมานานมันแบบ โอ้โห เนี่ยครับ มันถึงอยากเป็นคลิปที่ผมมาทำให้เพื่อนๆดูนะ ว่าชวนชมเนี่ย วันหนึ่งพอมันเน่าเนี่ย แล้วอยู่ๆมันก็รักษาตัวของมันเองนะครับ เนี่ย โอ้โห ธรรมชาติมันสร้างสรรค์จริงๆครับเนี่ย มาถึงตรงนี้ผมยังอยากบอกเพื่อนๆเลยครับ เนี่ยบางทีดูพวกเนี้ย ดูพวกต้นไม้พวกนี้บางทีมันก็เป็นตัวอย่างนะครับ เหมือนอย่างผมเข้าไปดูในโซเชียลนะครับ เจอเพื่อนๆบางท่านที่แบบเขาโพสต์แบบเขาท้อเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยผมแค่อยากจะบอกว่าขนาดต้นไม้มันยังสู้เลยครับเพื่อนๆแล้วเราเป็นคนเนี่ย มันจะไม่สู้ได้ไงครับชีวิต เห็นไหมครับเนี่ย แล้วต้นเนี้ยเดี๋ยวผมจะฟื้นเขากลับมาใหม่นะแต่ตรงนี้มีสองกิ่งเดี๋ยวตัดออกให้เหลือกิ่งหนึ่งก็พอครับ มันจะได้ balance กับฝั่งโน้นนะครับเพื่อนๆ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะตกแต่ง modify เขาด้วยครับ นี่ปีกต้นหนึ่งที่ผมจะฟื้นเขากลับมานะ ไอ้ต้นเนี้ยมันเหมือนไม้ต้นหนึ่งครับที่ผมจะเอาให้เพื่อนๆดูต้นต่อไปครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูนะครับ เนี่ย เพื่อนๆดูไอ้ต้นนี้ก่อนนะครับ ดูแบบเผินๆนะ เหมือนมันไม่มีอะไรนะ แต่จริงๆไอ้ต้นเนี้ย มันก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่แบบมันเน่ามากนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูครับ เนี่ย ตรงเนี้ยมันเน่า เห็นไหมเนี่ย โอ้แล้วก่อนหน้านั้นแบบมันเป็นรูใหญ่มากนะครับ ผมก็แซะผมก็คว้านนะครับ จริงๆรูมันใหญ่มากครับเนี่ย เพียงแต่ว่าต้นเนี้ยผมรักษามันมานานแล้ว แล้วผมก็ลงปลูกมา เนี่ย แล้ววันหนึ่งเหมือนแบบมันมันก็สมานแผลตัวมันเองแล้วมันก็รักษาตัวมันเอง เพียงแต่ว่าสุดท้ายผมไอเนี้ยเห็นไหมมันก็ยังมีร่องรอยเห็นไหมเพื่อนๆถ้าสังเกตดู มันจะมีคราบขาวๆนะไอเนี้ยมันเกิดจากที่ผมทาปูนแดงนะครับ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยไอ้ต้นนี้เป็นอีกต้นหนึ่งที่มันเน่าเนี่ยแล้ววันหนึ่งโอ้โหมันกลับมาได้นะครับเนี่ย เนี่ย เราไม้ต้นไหนที่แบบมันกลับมาได้นะผมจะยิ่งดูแลเขาเป็นพิเศษเลยมันหมายความว่าเหมือนแบบไอ้พวกเนี้ยมันรอดจากความตายมาแล้วครับเนี่ยไหนๆก็พูดถึงเรื่องการรักษาแล้วนะครับ หลักๆผมจะมีสามอย่างนะครับเวลาต้นไม้มันเน่าที่ผมจะใช้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าผมใช้อะไรบ้าง อันดับแรกที่ผมใช้ส่วนใหญ่ที่ผมชอบใช้เนี่ยนี่แหละครับปูนแดง ปูนแดงนี่สุดคลาสสิกของผมเลยนะครับ ยิ่งถ้าแบบเจอต้นไม้ที่มันเน่าๆมากนะครับเราก็ผสมน้ำที่มันทำให้แบบให้มันข้นๆเลยนะครับเราก็ทา แล้วเวลาเราต้นไม้มันเน่าเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมปาดแผลตรงที่มันเน่าออกไปให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับเนี่ยอย่างเนี้ย เห็นไหม ไอเนี้ยก่อนหน้านี้ที่มันเน่านะ เวลาต้นไม้มันเน่าครับมันจะเป็นสีมันจะดำๆถูกไหมครับไอ้ตรงนั้นแหละมันคือเนื้อร้ายเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องปาดให้หมดนะ อย่าเก็บไว้แม้แต่นิดเดียวนะผมเห็นหลายๆท่านเวลาก็ทำเนี่ยบางทีเสียดายไม้สงสารต้นไม้นะครับปาดไม่หมดแล้วก็ทายาซึ่งถ้าผมเห็นผมบอกเลยไม่ได้ครับอย่างนั้นนะยังไงต้องปาดให้หมดนะ เพราะว่าปาดไม่หมดมันเหมือนอะไรมันเหมือนคนเป็นมะเร็งครับมันยังมีเชื้อราอยู่เพราะฉะนั้นต้องปาดให้หมดเลยนะครับนั่นแหละพอปาดให้หมดเสร็จปุ๊บอาจจะใช้กระดาษทิชชู่ซับยาง หรือใช้น้ำล้างจริงๆขั้นตอนนี้ผมไม่อยากให้แนะนำใช้น้ำล้างนะเพราะว่าผมไม่อยากให้มันโดนน้ำใช้แค่กระดาษทิชชู่ซับก็พอครับพอใช้กระดาษทิชชู่ซับยางที่เราปาดไปให้หมดแล้วจนเห็นเนื้อขาวไปแล้วเนี่ยค่อยทาปูนแดงนะครับเพื่อนๆ แล้วผมก็มีอีกตัวหนึ่งมาแนะนำครับกาวร้อน เพียงแต่ว่าในกรณีที่ต้นไม้มันเน่าอะถ้าถามผมนะกาวร้อนมันจะมาเป็นอันดับสุดท้ายถ้าให้ผมแนะนำนะยกเว้นแต่มันไม่มีอะไรจริงให้ถึงให้ใช้กาวร้อนนะคุณสมบัติของกาวร้อนมันแค่แบบทำให้แผลมันแห้งนะครับที่ผมชอบพูดไปในหลายคลิปนะเวลาตัดแต่งแผลนะไอ้กาวร้อนเนี่ยมันทำให้แผล ให้ชวนชมมาให้แผลมันแห้งนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้รักษาเดี๋ยวมันจะมาถึงอีกตัวต่อไปนะที่ผมบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นยารักษายาฆ่าเชื้อยาป้องกันเชื้อราโดยตรงเลยนะครับ ซึ่งไอ้ที่ผมจะพูดถึงก็เป็นไอ้ตัวนี้แหละครับแอนทาโคนะครับเนี่ย แอนทาโคเนี่ยผมแทบจะทุกคลิปนะถ้าผมพูดถึงเรื่องการรักษาการทายาเนี่ยนะแอนทาโคเนี่ยยังมีเพื่อนๆสมาชิกบางท่านที่แบบค่อนข้างสนิทกับผมเขายังมาแซวมาพูดเล่นกับผมเลยว่าแอนทาโคนี่รักษาทุกสิ่ง แต่มันจริงนะเพื่อนๆมันเป็นยาอเนกประสงค์เลยนะแอนทาโคเนี่ยยาฆ่าเชื้อที่ผมเกริ่นก่อนนั้นนี่มันทั้งฆ่าเชื้อทั้งป้องกันเชื้อราป้องกันเชื้อนะครับหรือแม้กระทั่งหน้าฝนเนี่ยครับ ผมก็ใช้เป็นผสมน้ำนะแล้วก็ฉีดฉีดไปที่ใบนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อนะครับ ผมถึงบอกว่าแอนตาโคนี่มันอเนกประสงค์จริงๆนะครับเนี่ย จริงๆคลิปเนี่ยที่ผมมาทำเนี่ยมันไม่มีอะไรเพื่อนผมแค่อยากจะมาทำให้เพื่อนเพื่อนดูนะว่าชวนชมเนี่ยเสน่ห์อย่างหนึ่งของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าเขาเน่าเนี่ยเขาก็รักษาตัวเองของเขาได้นะครับ ถึงแม้ว่าบางต้นที่ผมกล่าวมาก่อนหน้านี้บางต้นพอมันเน่ามากเนี่ยผมพูดตรงๆครับณโมเมนต์ตรงนั้นณจุดตรงนั้นผมก็ท้อๆแบบเซ็งๆบางทีผมก็ไม่ได้ทายาแค่แขวนเขาไว้นะครับบางต้นเนี่ยแล้ววันหนึ่งมันก็รักษาตัวของมันเองได้นะ โหแบบอันนี้มันเป็นสิ่งที่ Amazing มากสำหรับผมนะชวนชมเนี่ยมันเหมือนหัวข้อที่ผม ตั้งไว้ในวันนี้เลยนะครับที่ผมจะทำเรื่องชวนชมเน่าเองหายเองนักเลงพอเนี่ยครับจริงๆนะครับมันเจ๋งมากเลยครับเหมือนที่ผมบอกเคยบอกไว้นะครับ ขนาดต้นไม้มันยังรัก ชีวิตตัวเองมันก็ยังแบบดิ้นรน เอาตัวรอดเลยนะครับแล้วเราเป็นคนนะครับชีวิตมันจะไม่สู้ได้ยังไงถูกไหมครับ เห็นไหมผมว่าต้นไม้มันก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับถึงแม้ว่าวันหนึ่งมันเน่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังอยากอยู่ต่อมันก็ยังดิ้นรนเพื่อให้มันอยู่ต่อนะครับเพื่อนๆสู้ๆนะครับชีวิตเกิดมาทั้งที คลิปนี้ที่ผมมาทำก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับสุดท้ายผมแค่อยากจะบอกเพื่อนๆว่าเออแบบเนี่ยชวนชมมันเจ๋งนะครับวันหนึ่งพอมันเน่าเนี่ยมันก็ยังสามารถรักษาตัวมันเองมันก็ยังกลับขึ้นมาเองมันก็ยังกลับมาได้เนี่ยแล้วเดี๋ยวไอ้ไม้หลายๆต้นไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะตัดแต่งแล้วเอามาให้เพื่อนๆดูอีกทีนะ มันก็ผ่านความตายมาแล้วครับมันจะเน่ามันจะตายแล้วเนี่ยแล้ววันหนึ่งมันก็เริ่มจะฟื้นกลับมานะเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้แหละครับเราต้องโมดิฟายมันเราต้องรักษามันเราต้องเอาเขาให้เราต้องทำให้เขากลับมาให้เหมือนเดิมด้วยนะครับ ผมเคยนะไอ้ต้นไม้มันเน่าผมรักษาเขาให้มันหายจนถึงขั้นว่าผมเอาไปขายได้เลยนะครับผมแค่จะสื่อว่าแบบสุดท้ายวันหนึ่งมันกลับมาสวยได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆไอ้ไม้พวกเนี้ย บางคลิปผมเคยทำนะเพื่อนๆที่ผมทำคลิปเรื่องเกี่ยวกับจะดูแลต้นไม้มันยังไงนะครับที่ไม่ให้มันเน่านะครับ ซึ่งผมก็มี สี่ห้า หัวข้อนะครับที่ผมแนะนำไปเช่นเหมือนแบบดินต้องดีดินต้องโปร่งไม่ให้มันอุ้มน้ำอะไรประมาณแบบนี้ครับ หรือแม้กระทั่งว่าต้องหมั่นเดินหมั่นดูแลนะครับหมั่นสังเกตของต้นไม้นะครับพอต้นไม้เวลาเราสังเกตนะครับเราสังเกตเขาทุกวันถูกไหมฮะเวลาเราเจอปัญหาอะไรเงี้ยเราก็สามารถแก้ปัญหามันได้ทันนะครับอย่างน้อยคือถ้าเราเห็นอะไรเนี่ยเราก็ยังแก้ปัญหามันได้นะครับเช่นกิ่งเน่าต้นเน่ารากเน่าเราก็มาตัดเราก็ถอนเรามันก็ทำความสะอาดแผลนะครับ จนสุดท้ายผมยังบอกเลยครับถึงแม้ว่าแต่สุดท้ายเนี่ยต้นไม้วันหนึ่งพอมันจะเน่า เราถึงแม้เราจะเตรียมยังไงเรามีอุปกรณ์ดีอะไรยังไงแต่บทมันจะเน่ามันก็เน่าครับชวนชมเนี่ย เพียงแต่ว่าวันนี้คลิปเนี่ยที่ผมจะมาสื่อเพื่อนก็คือชวนชมวันหนึ่งถึงแม้ว่ามันเน่าบางต้นบางทีมันก็รักษาตัวมันเองมันก็ยังกลับมาให้เราได้ชื่นชมความงามของมันได้นี่แหละครับเสน่ห์ของชวนชมมันล้นเหลือจริงๆนะครับเพื่อนๆ <laughs> ผมไปแต่งแผลแป๊บนึงครับ แล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูครับ นี่ครับผมก็ตัดแต่งแผลเรียบร้อยแล้ว เนี่ยและตรงเนี้ยที่ผมบอกว่าที่มันเป็นสองกิ่งเห็นไหมครับแล้วผมจะตัดกิ่งหนึ่งออกเนี่ยแล้วผมก็ตัดตรงนี้ออกไปเห็นไหม เนี่ยถ้าดูแผล เนี่ยแต่สุดท้ายผมก็ตัดแต่งแผลอีกรอบนึงนะครับเนี่ย ผมก็ใช้มีดเฉือนไอ้ตรงที่มันเป็นรอยคราบดำๆตรงนั้นออกไป แล้วผมก็ทาด้วยแอนทราโคอีกรอบนึงผมก็ตัดแต่งรากเข้าไปด้วยเลยครับแล้วผมก็ทำโครงสร้างวางโครงสร้างใหม่ไปเลย ตอนนี้ผมก็วางเป็นไม้เก้ากิ่งนะครับ ผมเสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับคลิปคราวที่แล้วผมทำเป็นคลิป ที่เป็นไม้ห้าเสานะครับจริงๆการวางไม้โครงสร้างของถ้าต้นไม้มันมีไม่เยอะนะครับก็คือมันก็จะเริ่มตั้งแต่เป็นไม้ห้าเสาคือไม้ห้ากิ่งนะครับแล้วพอถ้าเป็นมาหลังจากไม้ห้ากิ่งอ่ะส่วนใหญ่ที่ผมทำผมก็จะเป็นไม้เก้ากิ่งนะครับก็คือ step ที่หนึ่ง สี่กิ่ง step ที่สอง สี่กิ่งแล้วกิ่งตรงกลางเป็นกิ่ง main นะครับก็จะเป็นเก้ากิ่ง ซึ่งผมว่าไม้เก้ากิ่งเนี่ยมันก็เป็นโครงสร้างที่แบบเออเป็นพุ่มได้สวยงามได้นะครับเพื่อนๆผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านที่เขาทำไม้กันเขาก็ทำกันนะครับไม้เก้ากิ่ง แต่พอหลังจากที่เป็นไม้เก้ากิ่งนะพอมันหมายความว่ากิ่งมันเยอะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเซตพุ่มกันเลยนะครับ แต่ถ้าแบบถ้าถามผมนะถ้าเป็นผมเนี่ยถ้านอกจากเป็นไม้ห้าเสาไม้ห้ากิ่งหลังจากนั้นผมก็จะทำเป็นไม้เก้ากิ่งนะครับ ผมว่าเนี่ยหลังจากที่ตัดแต่งแผลตัดแต่งกิ่งไปเนี่ยครับ ผมว่ารอบหน้าปลูกไปเนี่ยไม้มันก็น่าจะคืนฟอร์มได้แล้วนะครับส่วนไอ้ต้นนี้ผมก็ได้ทำการเข้าลวดไปแล้วครับแล้วก็วางโครงสร้างกิ่งใหม่ไม้พอแบบพอเริ่มเข้าลวดไปโครงสร้างเขาก็เริ่มมาแล้วครับเนี่ย ไอ้ต้นนี้มันเป็นต้นที่แบบที่ผมบอกว่ารากมันเน่านะครับเนี่ยเนี่ยคือเนี่ยตรงนี้เห็นไหม เนี่ยแต่ว่าเนี่ยเห็นไหม ตุ่มเขาก็กลับมาแล้วครับเนี่ย ผมก็เลยว่าเนี่ยครับถึงบอกว่าเดี๋ยวผมจะกลับมา ฟื้นเขาให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับเนี่ยอันดับแรกผมก็เข้าลวดครับกิ่งบางกิ่งที่มันแซมๆมาผมก็ตัดออกครับแล้วก็ทำการแต่งแผล แล้วก็ทาด้วยแอนทราโคเหมือนเดิมครับสไตล์ผม หลังๆพอผมใช้แอนทราโคเนี่ยปูนแดงบางทีผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพื่อน เนี่ยเราดูต้นเนี่ยเห็นไหมผมวางโครงสร้างไว้ ผมว่ารอบหน้าเขาก็น่าจะกลับมาได้แล้วครับ แล้วที่เหลือก็พยายามเลี้ยงให้รากตรงตำแหน่งที่มันหายไปเนี่ยครับตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย พยายามฟื้นให้มันกลับขึ้นมานะครับ ซึ่งวิธีทำผมอาจจะต้องใช้น้ำยาเร่งรากเพิ่มเข้าไปช่วยนิดนึงนะครับเนี่ยครับมันก็เป็นวิธีทำไม้ของผมนะ และต้นนี้ผมว่าผมก็อยากจะปลุกชีพมันกลับมาฟื้นเหมือนเดิมให้มันเหมือนเดิมอีกครั้งคลิปนี้ผมว่ามันก็เป็นคลิปที่น่าจะสนุกสนุกอีกคลิปนึงนะครับ และก็นั่นแหละครับอย่างที่ผมอย่างหัวหัวข้อที่ผมทำนะครับ ชวนชมนะครับเน่าเองหายเองนักเลงพอนะครับผมว่าชื่อนี้มันก็เหมาะกับชวนชมมากเลยนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นไม้อีกประเภทหนึ่งที่แบบเออมันสู้นะครับเหมือนแบบหลังจากถึงแม้ว่ามันจะเน่าเนี่ยแต่วันหนึ่งมันก็กลับมาหายได้เหมือนเดิมนะครับเนี่ย เหมือนที่ผมบอกนะครับ ขนาดต้นไม้มันยังสู้แล้วคนเราเกิดมาทำไมชีวิตมันถึงจะไม่สู้นะครับเพื่อนๆ <laughs> โอเคครับผม คลิปนี้ผมว่าผมก็จะจบประมาณเท่านี้นะครับ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เพื่อที่ว่าคลิปหน้าผมจะได้หาเนื้อหาและสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ